เด็กๆครับเคยเห็นหนังกลางแปลงไหมครับเดี๋ยวไปดูหนังกลางแปลงกันนะครับว่าสมัยก่อนนะครับตอนที่ยังไม่มีโรงภาพยนตร์แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ
เขาไม่โรงพยาบาล
หนังกลางแปลงนี่ในต่างจังหวัดเนี่ยถือว่า
และผ้า
เป็นความบันเทิง ในฝันเลยนะครับตอนเด็ก
ปูอยู่ตรงไหนอะผ้า
ๆนี่นะครับอันนี้ยังไม่ได้เวลาฉายนะครับ
ปูอยู่ไหน ป๊าป๊าผ้าปูอยู่ไหน
เอาจะเอาผ้าปูเหรอลูก ไหนไปดูดิคืนนี้ฉายเรื่องอะไรบ้างครับ
ไม่ที่น้อยหนูอยากจะนั่งอ่ะ
อยากจะนั่งเหรอ
หนูอยากจะดูหนังกลางแพ
โอ้ยสมัยก่อนพ่อพ่อไปนั่งดูตั้งแต่เย็นเลยอ่ะ นี่นะครับเด็กๆหนังกลางแปลง ใหญ่จังเลยใช่ไหมน้องเกิ้ลลองเดินไปดิ เดินไปดูสิ พี่ฉายกี่ทุ่มมาพี่ ฉายกี่ทุ่มครับ สามทุ่ม เริ่มฉายสามทุ่มนะครับเด็กๆมาโนดฟิล์ม
เธอ แสงมันเป็นเลเซอร์ ถ้ามันโดนกล้องอะกล้องพัง
ทำไมอ่ะ